สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอันดามาตามน้องอันดา น้องอันดา บอกเลข3ตัวห้างเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใด คลิปนี้จะเป็นเลขลาวเด้อค่ะเด้อเลขลาววันนี้วันที่19พฤศจิกายน68วันพุธนะคะตำลาวแซ่บๆเย็นนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ FC
โอ้โห หนาวไหมคะ
หนาว
วันนี้วันพุธวันที่19พฤศจิกายน68แม่ FC ให้มาตามเลขลาวหนูเพราะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะของหนูก็ให้เข้าตกกลับหัวเนาะคนไทย76มันออก79ไปพี่น้องวันนี้ FC ก็เลยให้มาตามว่าน้องคนไทยตัวใด
แล้ว
อันดาขา หน้าดาขา มีเลขยังวันนี้มีเลขยังคะ มียังคะ ฮะคนช่วยคะ คนช่วยขายอะไรคะน่ะ
ขาย ก็ไป
ขายน้ำปั่น ขายแก้วเท่าไหร่น้ำปั่นอะ
10 บาท
10 บาท <laughs> ขาย10 บาทเนี่ยแม่ FC ให้มาตามเลขลาวมีไหมคะวันเนี้ย
มี
ตัวไหนคะ
0 7 1
พูดดังๆสิลูก FC วันนี้
1 1
071
6 7 1
ก็พูดดังๆเนี่ย FC จะได้ยินไหมเนี่ย ไปกินอะไรที่ปากอะทำไมพูดเบาจังเลย
กินเลโก้
กินเลโก้
เลโก้ค่ะ
โอ้โห กินเลโก้พี่น้อง
โอ้ย
น้องอันดาบอกว่าชูเจชูเจลงท้ายด้วย1นะจ๊ะ FC เอ้ยนี่เด้อนี่เดี๋ยวแม่อันดาสิตัดให้แม่จ๊ะ071ตัดออกมาก็เป็น07 71 01เนาะจ๊ะเนาะมันจะออกบนหรือออกล่างแหละหนู
บน
มันจะออกบนใช่ไหมคะ เน้นบนเนาะเราเน้นบนเลย น้องอันดาบอกเน้นบนเลยจ้ะเด้อ อันนี้น้องอันดาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นน้องบ่แม่นพี่นาดาพี่นาดาบอกไปแล้วของพี่นาดาจะเป็นพี่นาดามี FC หลายๆคนบอกแม่ว่า เขาบอกแม่ว่า ที่คลิปก่อนที่แม่ถ่ายหนูไปที่คลิปของหนูน่ะที่หนูบอกว่า5 5อะไรนะ59ใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วแม่ลืมถามไปว่ามันออกบนออกล่าง
ของล่าง
ออกล่างใช่ไหมลูกป้าพี่น้องเอ้ย แม่น้องดากับขอโทษขออภัยหลายหมู่บ้านมันหลายอย่างมาจ้ะแลนนาแลนล้างตั้มนาตั้มล้างอยู่ก็เลยลืมถามฮอดเพิ่นว่าเลขของเพิ่นบนหรือล่างมาจ้ะ สรุปนะคะสรุปเลขของน้องอันดาน้องอันดา วันที่19พฤศจิกายน68วันพุธตำลาวนะคะน้องอันดาให้071แม่อันดาตัดออกมา07 71 01 ส่วน59คือของน้องของพี่นาดานะคะถามน้องนาดาว่า
ทำได้แค่นี้ แล้วมันบอกว่าไม่
คือที่แม่น้องดาถ่ายคลิปน้องนาดาไปนะแม่จ๊ะและแม่น้องดาลืมถามเพิ่นว่าเลขออกล่างออกบน FC โทรมาหลายหลายมาหลายเนาะ น้องนาดาให้เลข59บนหรือล่างคะคุณแม่เนาะแม่น้องดาลืมถามพี่น้องก็เลยมาถามเพิ่นในคลิปของน้องอันดาเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็ยังยืนยันว่า
บอกว่า
59เน้นล่างพี่น้อง ใช่ไหมพี่นาดาหนูยังเน้นตัวไหนนะคะ
ให้ตัวนานา
59เน้นบนหรือล่าง
ที่ถูกง่ายง่าย
ฮะพี่ดาเน้นบนหรือเน้นล่าง
ในล่าง
โอเคค่ะ สรุปเลย FC เด้อเลขของเพิ่นกับบริไลหางด่วนๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่งดาไทยเพิ่นไปแล้วแม่งดาก็ลืมถาม ค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อเลขของอันนี้เลขของน้องสาวพี่นาดาซื้อน้องอันดาวันพุธ
ยายายเอาไปถุงยา
วันที่19พฤศจิกายน68ตำลาวน้องอันดาให้071ตัดออกมา07 71 01เพิ่นว่าเน้นบนเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าข้างล่างเป็นเลขของพี่นาดาเนาะพี่นาดายังยืนยัน59เน้นล่างเด้อค่ะเด้อ ตอนเย็นก็ให้ FC ปังๆรวยยกช่องนะคะ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย FC เอ้ยจ้ะ แถวบ้านแม่น้องดาแถวบ้านใกล้ๆกันเพิ่นตากเข่าเด้อจ้ะเพิ่นก็มานอนถะนอนเฝ้ากันแบบนี้จ้ะนี่ ตากเข่าแล้วนี่เพิ่นก็พากันมานอนเข่า บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้คือได้เข่าหลายแต่เนาะ ข้าวเหนียวบ่แม่ แต่โอ้พี่น้องมีแต่ข้าวเหนียวทางนี้จ้ะ เพิ่นพากันพาเผาเขาเกี่ยวเขาแล้วตากอยู่นี่ ตากอยู่นี่พร้อมแล้วก็ ทั้งตากพี่น้องทั้งตากแล้วก็มานอนเฝ้าน้ำใจ FC เอ้ยเพิ่นนี่
ทำไมนะ
นี่แหละชาวนาเนาะจ้ะเนาะ1 ปีมีครั้งหนึ่งจะตากข้าวริมถนนแบบนี้เลยจ้ะ นี่เนาะบรรยากาศดีไหมคะพี่ดา
ใช่หนูก็ถ่าย
เออรอ
แม่มันวิวสวยเกินไป
จ๋า บรรยากาศ โคตรดีเลยจ้ะบรรยากาศเย็นนะลูกเนาะ
ทำไมท้องฟ้าเป็นสีส้มแบบ
ท้องฟ้าเพราะลิงตากผ้าอ้อมไงลูกท้องฟ้าเลยเป็นสีส้ม
ฮะ
ลิงตากผ้าอ้อมค่ะ
ลิงแต่พ่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลิงตากผ้าอ้อมมันเลยเป็นสีอย่างนั้น นี่จ้ะเพิ่นก็สินอนก็คืนมาเพิ่นก็สินอนแบบนี้พี่น้องเพิ่นก็สินอนเฝ้าเลยจ้ะนอนเฝ้าย่านคนมาขโมยเขาไหมจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศยามแรงๆอยู่เกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วทางผุนเก็บเกี่ยวเกี่ยวแล้วแล้วก็ มาตากแบบนี้เลยจ้ะนี่ตากตามริมทาง นี่เพิ่นก็จะเอารถมาจอดถ้าบ่ได้เพิ่นมีรถมีหยังเพิ่นก็เอามาจอดแบบนี้จ้ะ จอดแล้วก็พากันนอนเฝ้า ป้าเขาผู้เดียวบ่น้อนั่นคือหลายแต่น้อ ได้จากอุ้มจ้ะเนี่ย
ไปอุ้มเดียวนึงมันก็งามเขาปีนี้
อ๋ออุ้ยคือกันของไผคือกันไหมจ้ะ
เขาเป็นโรค
อันของผู้หนูก็มีแต่หญ้า
แม่น
เต็มมาหญ้าอยู่ไหมจ้ะ เออมันพากันนอนเฝ้า <laughs> โอ้กูได้บรรยากาศคักเลยเนาะ อ้าวหนูคิดว่าหนูกินคิดว่ากินข้าวไหมแม่
บ่กินส่ง
เด้ออ๋อมีแต่ข้าวเหนียวบ่จ้ะเนี่ย
จ้ามีแต่ข้าวเหนียว
ว้าตัวผู้ย่างฮอนผู้เลย ตากจักแดดแม่จังเสียน
สามแดด
สามแดดจะเอาขึ้นเหล้าจ้ะเนาะ
จ้าคันฝนบ่ตกก็สามแดด
แล้ววดไปจ้ะ
บ่จ้ายังข้าวเจ้า
เออ ฮักกะตากกันบ่จ้ะหรือจังใดนี่
แล้วก็ตากมันได้แดดเดียวมื้อนี้
โอ้จ้ะจ้ะอุ้ยสองสามแดดก็แล้วแหละได้แล้วเพราะว่ามันแดดหลายเนาะจ้ะเนาะ
เล่นจัง
เพื่อกินสมไหมจ้ะโอ้พอตอนเย็นมาก็มานอนเฝ้าเขาอันนี้ <laughs> ความสุขของชาวนาพี่น้องเอ้ยชาวนาพากันเฮ็ดเขา
บัว
เฮ็ดนาหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเพิ่นก็สิ
ด้วย
ตากแบบนี้จ้ะ
บรรยากาศสวยไหม
สุดยอดเลยพี่น้องทางนี้เพิ่นเกี่ยวเลยพี่น้องเด้อเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วทางนั้น แมงดาก็มาจากถ่ายคลิปก็เลยแวะถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งน้ำจ้ะ
ดูดูดูตรงนั้นสวยมากเป็นสีส้มเห็นไหม
คำแล้ว บรรยากาศ <laughs> น้องนาดาเพิ่นก็ถ่ายคลิปไปจากข้างหลังนี่
เห็นแม่ถ่ายก็ถ่ายตาม
ไหน ให้ FC ดูดิโอ้โหนี่น้องอันดาก็ถ่ายคลิปเลยจ้ะ
ถ่ายแม่ด้วยแหละ
เพิ่นก็ถ่ายถ่ายเหมือนแม่เหรอคะเออจะได้เก่งๆนะคะ
มา
ไหนคะ
โตมาจะได้ถ่ายคลิปช่วยแม่
โอ้น้ำ อ๋อโตมาแล้วจะถ่ายคลิปช่วยแม่เก่งมากเลยค่ะช่วยกันทำมาหากินนะลูกเนาะ
ค่ะ
ได้5ได้10ก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย
ใช่ แม่ดูตาม
บรรยากาศพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ
นี่อ่ะ
บางคนเพิ่นก็ออกกำลังกายเห็นบ่จ๊ะบางคนก็ออกกำลังกาย
มาดูดิพี่ขอดูแผลดิ นี่ที่โรงเรียนที่อ้วนไปโดนมา
มากับเด็กๆค่ะมาถ่าย
ดูที่โรงมีคนรังแกอ้วนตา
คลิปกับเด็กๆมีน้องณดากับน้องอันดาจ้ะ บรรยากาศยามแลงเด้อจ้ะ บรรยากาศข้างๆกะ
เห็นไหม เนี่ยเห็นดิ
เพิ่นก็ปลูกข้าวแน่จ้ะปลูกอ้อยน้ำแน
อ้วนมาหันหน้ามาดิ่
ทางนั้นก็ปลูกสวนครัวปลูกผักปลูกหยังไหมจ้ะนี่
เห็นไหมตรงนี้ แบบนี้ใช่ไหม
บางคนเพิ่นก็ออกกำลังกายแบบนี้จ้ะนี่
แม่ มาเนี่ย
ทางต่างจังหวัดนี่ก็
เป็นว่าโดนเพื่อนขีดอันมาดูดิสอขีดตามีรอยตาแบบนะตา
เนี่ยทางนั้นก็เพิ่นก็ ใส่หนูไหมจ้ะ
ดำนะ
แม่น้องดาก็บ่รู้เพิ่นเอิ้นจังใดแม่น้องดา
เพื่อนหนู
ก็เพิ่นใส่หนูไหมจ้ะพุ่นนะทางผู้
ดินสอเอามา
บรรยากาศยามแลงๆเด้อพี่น้องตอนนี้5 โมงกว่าๆบรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยนี่
อุ้ยอันนี้เหมือนที่ลอยกระทงเลยอะแม่ เหมือนที่ลอยกระทงเลยอะ โอ้ย